สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายคุณยายหอมพี่น้อง คุณยายหอมเพิ่นฝันได้ของพี่น้อง เพิ่นว่ามีเลขตัวเดียวหางเดียวแข็งๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าคุณยายหอมเพิ่นได้เลขตัวใดเพิ่นฝันจังใดพี่น้อง รับชมเลยค่ะ น้องดามาหาคุณยายหอมพี่น้องเพิ่นกำลังลงบ้านพี่น้องเพิ่นนี่ดูเพิ่นเอาตอดตอดลงมาพี่น้องเพิ่นตอดจากบนบ้านเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ นี่คือบ้านของคุณยายเพิ่นพี่น้อง เป็นบ้านความสูงพี่น้องมันสูงนี่เพิ่นลงมาเพิ่นตอดตอดลงมา ช่วงนี้อากาศมันหนาวพี่น้องแม่น้องอดาก็เลย มารอบแรกบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นยังบ่ทัน ลงจากบ้านพี่น้องแม่น้องดาก็เลยมารอบสองพี่น้อง มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นพี่น้อง มาบ่ถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่พี่น้องนี่ แม่หอมเพิ่นไปเข้าไปนั่งเตียงบัดนี้ น้องแม่น้องดากันมาฮอดคุณยายเหาะยายหอมพี่น้องนี่คุณยายหอมการเป็นอยู่พี่น้องทางนี้เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกหยังได้พี่น้องนี่ กล้วยเต็มอยู่กล้วยเขาเจ้านะกล้วยเจ้าหรือกล้วยเพิ่นนี่
กล้วยเขากล้วยคนไงเชื่อ
เอ อกล้วยเขาเจ้าเนาะ
กล้วยเขาจับเอ็มบ่มี
โอ้ เฮ็ดเฮือนในหลังหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะคูนดินเข้าไปดีๆนี่ น้อง
แล้ว
ได้หนาวบอกคุณยาย
เงากับบ่เงาปานใด
หากะลงก็หากะลงเหือนเนาะจักทำได้เลย
บ่นั่งอยู่นี่กันเท่าผู้ ฮักขึ้นไปเทียบบาก
เขาไปเอาคือบ่เอาลงคือบ่เอาอันตะกะลงมานำอันเขียวหมาก
ไม่เอาลงมาตะเกียบยา
ยางขึ้นยางลงยันตกเฮือนแล้วพี่น้องเฮือนเฮือนสูงๆใช่พี่น้องเอ้ย ตกลงมาไหนบ้างเอ้ยบ่คือเก่าเลยเนาะยาย
มันก็คือเนาะ
บ่เป็น
คำไม่เก็บแบบ
บ่เป็นทางเข้าเลยนักครับบ่เป็นทางเข้ากันก็เป็นทางเข้าเนาะ เอาแต่ก่อนนี่ตั้งแต่พี่น้องดาตั้งแต่น้องแม่น้องดาหน่อยๆพี่น้องทางนี้มันเป็นโศกอยู่เนาะ แล้วก็เจ้าทมทีเขาไปหันบ่
เออทมไปเลย
ทมไปหันอีกเนาะ
ทมไปมันเตือนอีกเลย
แต่ก่อนน้องได้หน่อยพี่น้องมันเป็นจโลกพี่น้องเวลาเดินเวลาไปนอนไปหายไปนาก็จะลงไปทางนี้พี่น้องเนี่ย
เออนั่นแหละ
แต่ก่อนมันเป็นทางลงเนาะ มาเดี๋ยวนี้ก็จะทมหมดเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่คือเก่า
ทมเนี่ยบ้าน ไม่ไรกันนี่ไปเป็นโศกเลย
นี่บ่ นี่เป็นโศกลงไปเนาะบัดนี้นี่ฝนตกมันเป็นโศกแบบนี้ลงไป
เราก็ต้นต้นไปเลย ห้ามได้
เฮามาตามเหมือน
คราวนี้พี่ก็ใส่รองเท้า
คลิปแรกนี่เจ้าให้4224เนาะ เลขนี่
คราวนี้พี่ใส่รองเท้าขึ้น
นี่เด้อ คลิปแรกเพิ่นให้ 2442พี่น้อง
เย้ขึ้นได้ พี่แต่พี่ยังถอดรองเท้า
มาพี่น้องแม่ของดาตั้งกล้องแม่ของดาถามเพิ่นฝันไปเพิ่นว่าฝันเลยเด้เพิ่นว่า
อย่า
ฝันว่าจังไดแม่เล่าให้ฟังดู
อย่า โอ้ยดูนะนี่
เพิ่นเคี่ยวหมากเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เนี่ย
พันได้หอย
ฝันบ่ได้หอย
สองหน่วย ห้อยก็ห้อยหน่อยใหญ่ไง
หอยเนี่ย หอยหน่วยใหญ่คำหอยกับแนวกลมๆก็เป็นเลขศูนย์เนาะ
จักอะบ่จัก
เขาตีเป็นเลขก็จะตีเป็นเลขไหนเนาะเขาก็ตีบ่เป็น
นั่นน่ะ
เลขหอย
มันได้หอย
แต่ว่าถ้าเป็นเลขลาวเนี่ยมันเป็น042 042 0402อันก็เจ้าว่าพี่น้องเลขฮะ แต่
เป็นเลขไทยสิ
ตีเป็นเลขไทยแล้ว แต่ว่าคำเป็นเลขลาวค่ะ0242นี่มันน่าสีเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ02งะ0242มันก็เลขอันนั้นไหม มันก็เข้ากับเลขที่เจ้าให้เฮางวดที่แล้วเด้เจ้าให้2442ค่ะดิ เลขตัวเดียวทำเลขตัวเดียวแข็งๆตัวแค่กลับเลขพี่น้อง จอไปแช่จอ
นอน
จอนอนนะ กินข้าวก็ยังไหวบ่ยาย
เขาแกงบอน
แกงบอล ผู้ได้เอามาให้
เครื่องแกง
ก็เลยแบ่งมาให้กิน
เอาอันกระดูกหมูคือหมูไปไข่ ไข่แกง มีบอน
เจ้าก็เก่งเนาะขนาดบ่มีแขวบ่มีฟันพี่น้องเพิ่นก็ยังเคี่ยวหมากได้พี่น้องเคี่ยวหมากและหมากแก่นๆนะแม่พี่น้องก็ยังเคี่ยวได้
กันกับมันบ่กำมันนะ เคี่ยวไปเฉย
เคี่ยวไปซื่อๆพอได้เป็นน่ะเนาะคำบ่เคี่ยวพี่น้องคำบ่เคี่ยวกะ คนเคยเคี่ยวหมากพี่น้องก็คือเป็นเอายังไงก็เป็นเสพติดอันหนึ่งพี่น้อง ถ้าบ่เคี่ยวก็บ่แล้วแม่นบ่ยาย
บ่แล้ว
อดเขาได้แต่อดอันนี้บ่ได้มันบ่จ้ะ
เออ
ฟังพี่น้องฟังเด้อพี่น้อง อดเขาได้แต่ว่าอดเคี่ยวหมากบ่ได้พี่น้องบ้านแม่น้องดาสวนมากผู้เฒ่าพี่น้อง เคี่ยวหมากกันสู้เนาะสู้เกือบสู้คนพี่น้องเอ้ย
เที่ยวมากอะกะ มันก็บ่เมื่อยบ่มึง
บ่เมื่อยบ่มึนมีแฮง ก็สิเป็นคืออันแม่เนาะยายแม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดาอยู่ในบ้านเพิ่นก็เคี่ยวหมากพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาคือเคี่ยวโลด นอนอยู่ก็เคี่ยวนะพี่น้องเอ้ย
กลางคืนบ่อมไหน
ก็คืนก็อมนะ
ว่า
อย่ามันไหลลงคอเนาะ
แต่กลางเว้นเคี่ยวเอาเสือ ข้ายเที่ยงอะจังนอนยืน
จ้ะ
กันไป มือนอนมันไหลเข้าคอ
อันตรายเนาะเขาไล่เข้าไปเพราะว่าเฮาบ่มีแขวพี่น้องเอ้ย มันก็อันตรายเพิ่นก็ยังว่าเนาะเพิ่นเคี่ยวเพิ่นก็รู้อยู่ดอกพี่น้องว่าอันใดอันตรายต่อเพิ่นเพิ่นก็บ่เฮ็ดแม่นพี่น้อง
เออ
มันหนาวเนาะอากาศเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวเด้อพี่น้องมันลม สายๆมาไปแห้งลม
ซองพอ
มีเสื้อผ้าใส่อยู่นะ
เออแม่ก็เสื้อ ของมาเสื้อ
ว่ามันนั่งหาเตือมาเฮามาเฮาสิเอามา ฝากอีกช่วงที่ว่าเฮาเอามาช่วงนะพี่น้องช่วงที่แม่งดามาแจกนะ กับผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็มีไปผู้ไปทันก็ได้ผู้บ่ทันก็ได้พี่น้องเอ้ยแจกก็ได้ บางที ผู้ได้ไปบ่เป็นคือสิได้แม่เพิ่นคือยายเพิ่นไปบ่เป็นพี่น้องก็บ่ได้ลูกหลานเอามาให้จังซี่นะพี่น้องแต่วันหลังแม่น้องดามาแม่น้องดาสิได้เอาเจาะจงมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้าสรุปเลขของยายหอมพี่น้องเลขของคุณยายหอมงวดก่อนพี่น้องเพิ่นให้แม่น้องดา ผ้ามันลงพี่น้อง งวดก่อนเพิ่นให้แม่น้องดาพี่น้อง แม่น้องดามาถ่ายคลิปแรกพี่น้องเพิ่นให้4224พี่น้อง บัดมาอัน มื้อนี้พี่น้องมาตามโค้งสุดท้ายพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้หอยพี่น้องหอยเนี่ยเพิ่นตีเป็น02เด้อพี่น้องเด้อ02กับตีเป็นเลขลาวก็0242พี่น้องเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็42มันตรงกับเลขที่มันให้อยู่แล้วพี่น้องแม่น้องกระดาก็เลยเขียน0220พี่น้อง4224เป็นเลข ตั้งแต่คลิปแรกพี่น้อง มางวดนี้เพิ่นให้อีกแล้วพี่น้อง ให้ตัวเดียวหางเดียวแข็งๆพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อเด้อจ้าเด้อ เอาไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์พี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้แม่น้องดากับคุณยายหอมเด้อพี่น้อง ถ้ามี FC ผู้ใดที่อยากเฮ็ดบุญนำคุณยายหอม ก็ ติดต่อแม่น้องดาได้เด้อจ้าเด้อ แต่ให้แน่ๆให้เลขเขาพี่น้องแม่เนาะถ้าเลขเขา FC เพิ่นจังมีเงินมีหยังนะพี่น้อง
ความนะ
ก็ขอภาวนาให้เลขเขาพี่น้อง ถ้าเลขเขาแล้วจังติดต่อมาหาแม่น้องได้พี่น้อง ว่าตอนนี้เพราะว่า FC เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ซื้อเลขแม่ๆเพิ่นก็ยังทันมีเงินมีหยังแม่จ้ะ ก็ให้อยากให้เพิ่นโชคดีเนาะวันที่ 17 มกราคม 68ก็อยากให้ FC ถือเลขนำคุณยายหอมพี่น้อง คุณยายหอมฝันหน่อยๆ ฝันบ่หลายพี่น้องฝันบ่ได้หอยได้หลายพร้อมพี่น้องเพิ่นว่าแสดงว่าเลขนี่เข้าแล้วพี่น้องเพิ่นว่า ก็เลขเพิ่นก็มีคือที่แม่น้องดาว่าพี่น้องนี่สรุปเลขของคุณยายหอมนะคะ โค้งแรกเพิ่นให้4224พี่น้อง แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้0220โตเดียวแข็งๆพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ ใกล้มือแล้วพี่น้องใกล้มือเลขจะออกแล้ว ช่วงนี้คุณยายหอมก็บ่ได้ไปไสมาไสพี่น้องมันหนาวอากาศ
ที่ไปใช้ก็ได้กะไปยากบอกลบ เชิงชงเชิง คำมันไม่ไหม้ เรียบไม่
คำว่ามีไม้คันเฒ่าคือแม่น้องอดาพี่น้องเพิ่นก็สไตล์เดียวกับแม่น้องอดาเลยพี่น้อง
ตาบ้างก็ไม่เห็น ตานี่มันบอดอะไรไม่เห็นแต่ตาเดียว
เออบ่แม่ว่าเดต้านะเห็นข้างหนึ่ง
เห็นข้างนึง
เออข้างนี่
ข้างแล้ว
ข้างซ้ายนี่ข้างซ้ายนี่บอดสนิทเลย
ข้าง
ข้างซ้ายนี่ข้างซ้ายนี่
เออข้างซ้ายแหละ
จ้า
แม่บอดเอ้ย มันไม่เพียง
เออใส่แม่เบิ่งดูเออ
บ่เห็นเพียง
บ่เห็นเลยบ่เห็นเท่านางเลยบ่เห็นแม่นบ่
บ่ เพียงก็บ่เห็น ครับใครเบื้องเห็น
จ้า เออ
พอเป็นมะมุมมะมั่มพอจือ
พอจือคนเนาะ
พอจือคำเบิ่งใกล้เบิ่งใกล้ก็บ่จือ จือเอาเสียงปากเออ
มันเจ็บบ่แม่แรกๆหรือเป็นอย่างไรตาข้างหนึงแม่
ตาข้างนี้
แม่น
มันเจ็บ เห็นนะมันขาวเห็น
เออมันขาวพี่น้องนะ
ตาขาว
มันขาวแบบว่าพี่น้องก็รู้เลยว่างะตาใช้งานบ่ได้นะพี่น้อง
บางกับไผ่กึ่งเขาไง ไผ่ใหม่แหละ
อ๋อ
มันอยู่แห้งเกินเขากัน
อ๋อคือเฮาเจ็บตาอยู่แล้วแหละเฮาไปอยู่ในกองไฟพี่น้องแล้ว ไฟมันแตก
ไฟไม่แตก
ไฟมันแตกแล้วมันกระเด็นเข้าดังถ่านแล้วมันกระเด็นเข้าตาพี่น้อง มันก็เลยหนักเข้าไปอีก
แห้งบ่แห้งเพียง
ได้ไปหาหมออยู่บ่คุณยาย
ไปเฮาเพิ่นว่ามันบอดแล้วเบื้องเฮ็ดบ่ได้ดอก
คือว่ายังไงมันไปทางเขาแล้วเนาะ
อันนี้แห่งได้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ก็งัดมันก็จะ
อ๋อเพิ่นลอกเพิ่นบ่แม่เพิ่นได้ลอกบ่
เพิ่นลอกก็เพิ่นเพียงให้เพิ่นแหง่เพิ่น
อ๋อ ลอกแล้วก็
เพิ่นเอายาเอาเพียงมา
ก็เลยได้ใส่แว่นตาพร้อมบัดนี้
แว่นตาพร้อม
พี่น้องเบิ่งเอ้ยคุณยายหอมเพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นพี่น้องก็น่าสงสารผู้หนึ่งพี่น้องในหมู่บ้านของแม่น้องณดาพี่น้อง มายามใดมาใดเพิ่นก็จะอยู่บ้านตลอดพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้ไปไสนอกจากเพิ่นจะอยู่บนบ้านแม่น้องดาก็ขึ้นบ้านเพิ่นบ่ได้อีกพี่น้องเพราะหยังแม่น้องดาก็บ่สะดวกเจ็บแข้งเจ็บขานะพี่น้องขึ้นได้ลงยากมันก็เลย เวลามาหาก็ต้องท่าเพิ่นอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ซี่แหละพี่น้องแม่น้องดาบ่รู้เด้พี่น้องว่าเพิ่นตาบอดนี่แหละก็ได้รู้พร้อม FC พี่น้องว่าเพิ่นตาบอดเพราะว่าแม่น้องดามาก็เพิ่นก็เห็นเพิ่นทักแม่น้องดาพี่น้องเพิ่นก็ยังจื่อลูกจื่อหลานนะพี่น้องก็เลยบ่คิดว่าเพิ่นตาบอดพี่น้องจนเพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยความสงสารเนาะแม่
ยากเฮ็ดกินก็ยาก
คือเฮาสิใช้ชีวิตลำบากเนาะว่ายังไงแม่พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าตาเฮามันข้างหนึ่งมันเสียมาว่ายังไงเนาะมันก็เห็นข้างหนึ่งมันก็ใช้ชีวิตลำบากแหน่จักหน่อย
งะไปขวางวิ่งเลยไป
จ้าจ้า
มันเลยมันคือเก่าไว้ เฮางะไปไงๆวิ่งเลยเบื้อง
จ้า
เบื้องนี่เบื้องใครได้จังหน่อย
ก็ขอบคุณยายหอมหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง ก็ขอให้ FC โชคหมานกับเลขคุณยายหอมเด้อค่ะอ่ะ เลขคุณยายหอมมีส่ำนี้พี่น้อง โค้งแรกให้ 4224 โค้งสุดท้ายให้ 0220 พี่น้องเอ้ย มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักกะเบิ่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้แม่น้องดากับคุณยายหอมเด้อค่ะเด้อ ขอ FC มีโชคมีลาภนะคุณยายหอมจะได้มีเงินมาซอยคุณยายหอมเนาะ ว่าคุณยายหอมกะบ่มีรายได้พี่น้อง และบ้านแม่น้องดากะบ่มีเงินเดือนของผู้เฒ่าหรือเด็กน้อยบ่มีเด้อจ้าเด้อ เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเด็กน้อยคือกันพี่น้องบ่มี คือเอาตรงว่าไม่มีเงินเดือนนะคะ ค่ะ